สวัสดีครับมาเลยหะเววิ่งเล่ายาทะเตปอขอศิลากาลากาเวอเจติจิจเวโยเลโกลาตาเวสปงานนิทาเล งานโนทะอลอสตาติมาทุมลาตาเวเลโอเวเจโอเค เออวิ่งเล่ายาแม่ไกเว ไลยิงกาเปเล อ่าก็กะจามากาสิเวทปะตอ โนทะสตาเวอลอติมาทุมาลาเวโยเล ปตาเวติสอคโลเชอเคลคอวิโยเลวินดิพาวงากา อาคลี ติ๊กตอกป้าลูกามาโกเล YouTube ป้าลูมาโก Facebook ป้าลูมาโกนะ อหาถอแล้วเคดะเจติเกอวิดอเลยอยากข้าก็ตอลาเวชอมือกกานีเตียละเลย นี่กันนี่สัจจาเลย อ่ากะเทปา โอเคเอาง่ายเตะคาชิชนะ ไอ้ก็ไล่ก็ก็ลามาตื่นไม่ใช่แค่กติคือไปล้อก็ไล่เรื่องเอาเค กี่มุกี่เชจะแล้วเค อ่าวิดีโอเอลที่มาถอยจะเค ติ๊กตอกป้าหลุดถอยไปทับปตอเลยต่อลาเวอหาเชียวเค ดาจาเราเลยมาขอกันนี้ติเกลือไปเราเลย เอ๊ติชิมาเฮเลยไข่ไข่กะอยากฆ่าอบูจอเวอลอ อ่าชูอบูอบูจอเวอลอก็เคติตอลากะดาเวโยเลยวิดีเผา อ่าปูลาตาเวอยาคโลงาเฮอวิลาวยาติผาโดยสกิบแม่ดอกแดงเชเวเล ยอเวเยเสพาเลยอเวยาปานีกาอปาอยาคาเกโตเอเว อ่าไลนิกาโป กะจามากาดอหาจาดอคิยาโคลาทาปะตงากะ คลิปเซตเลคือคือปีตาเวโยเล อ่าเปิดลาตาเวที่นี่เวยาคโลงาโทรศัพท์ที่ปอกนาปีแลเล อ่ายอกลาเวชอเคเลยยอเวเยเสพาเลยยอเวยาปา ถ้าก็จะโมแต่ก็ลาเวเลเชตาปะตอเลยยาสนะดะจาเวยาคโลเลงากาอวินีลาวยา เตผตะเตปะก็โทจีลาเวเลศิลากาลาเวนะ เกโกเคปุลาตาเวติเสอคโลเลชอแม่ตาเวเลมาโมเวจากจากะจามากาเว โอเวเชคชิติคือยาคโลก็กะโมจิแม่เล อวินเดพาวเลงะเฮใช้เมียวคโลเชอเค อาสติที่มาเปียลากาเวเลงะเฮเลโอเค อ่ามุผือพ่อมาโกนะเลตาบามาโกเลจีดอบเลโอเค อ่ากาติพา จากะโตเว อ่ามอทอสเกติพาจากะโตเวมาโกนะ ชู อ่า โอเวดานเตอะไรเค อยู่กาลเปื้อลโก เลย งาคือจะดอเวมาโก จะโวมาโกเลยโวปื้อเวอจือจ้าแล้วเค งาคือมอทกากะตัวจีตัวเวียยาคโล ชูอยู่กาแล้วเคแตะนีกาเวเลย โวเวตัวปาโลโกจะโวเวตัวนะ ยอกเอาถ่ายจอยแม่เลยจะโวจ้าเวแอลกอฮอล์เฮอตัวคโล อ่า สมมาจอลโกเคแตะนีชันนีกาแล้วเค อ่าชูกัวเวนั่นเลย มีเวอลีอคาอลืออาเกกุตาเวถางเฮอ อตัวคโลจมาลโกเลย งเฮถาชูเพลาเวแม่เลย เลือเลยกันเฮ เลือเลยกันเลยงเฮอตัวคโลแอลกอฮอล์จมาเลยชูแตะนีกาเวเตียชาเลยงเฮถาชูขาเคเตลาตุเลก็ก็เตมา งเฮถาชู อ่ากะไม่ก็เคทอคโลวะคือลาตุโยเลยจูตานุเช็คก็เลย อ่าลงพระสนาที่เผานะ โอกาสก็คือลาแล้วเคงเฮเลฟปีตุมาจอลโกเลย อ่าชากะกะไตลาวิแม่เลย ชากะกะเจลาวิมาเตเลโกโกเค อ่าฝีมือวิทะงเฮขาจ้าตุโยเลย งเฮอตอตัวคโลบุเปวิอเจ จะเช็คเวนะเลย จมาจอลโกแอลกอฮอล์จมาจอลโกเคตอนอยู่ไกลแล้วเคงเฮถามือวี มือตุยอาควาจโยเลยมือวิเชกะข้าแม่เลยที่เผาเลย จิบจิบตัวเลยมอทกากะตัวเชอยู่กันแล้วก็เคลาจะไล่กะฮีฮีกอฮีเกมือเพวิโยเลยเชตาปาตอแล้ววินเรายาติพางาคือจ้าบดบจ้าลือดลือจแล้วเคจะติพาจ้ากอดอแกเลย ตานุดาซอลาเวจ้ากอฟุดากามฟุดากามดาลโกโยนทาอยู่แล้วเค แอลกอฮอล์แต่นี่ละตัวแอลกอฮอล์แล้วเคอลือจมาแล้วก็เลย อ่ามีเวอเลียวคากูเวอลือจแล้วก็เคโนทาชู มือละตัวโยเลยลือเลยกะ อ่าโอเวอยู่กะที่คือโนฟูมาจอแล้วก็เคซากาไตแล้วเค อ่า สกาเจวิแม่เลยแต่คงเออมอตกาเยวิชติผาเตเลยเลยเลย จะว่าแล้วเคไม่กะบุปเวอจึงน่าชติผาไม่แล้วเค อ่ามีเลียวคาคาสโลพี่ก็พี่จเว ละจ้าติผาอยู่ตัวเราก็สติใครเตแต่ก็แรงเออวิ่งเรายาติผาทะ อ่าเงยชเวคโลนาวก็เตแล้วเค เอากาปีลาวิโยเลยเตมาแล้วก็ปุลาเวติส ก็คือลาหุย เตมาแล้วก็เคปุลาเวติสงคือเล่ายาแม่ไก่ตาเวเลยแม่ไก่ตาเว อ่ายอเวอพอมอเลอยาถ้าก็ฟุกเอาเจเลยยกมาก็โคลาถ้าปะตองอันทาโทรศัพท์ตีนาปีแลเลยอ่าก็จะโมแต่โอลาเวนี่มาเตมาลาก็สติปีลากาเวงาเฮเล่ายาติพาเลยอ่าจะตัวแล้วบุตัวแล้วมาโกเลย บุเปเวอเจอที่พา จับบุดบัวแล้วมาโก อ่ามีข้อพี่อลีพี่เวละจ้าที่พาอยู่ตัวละโก อ่ามเผลาทา อ่าตาเกาโตเลย เคก็เคเตลีทา อ่าอลอจะเซอยู่แล้วแหละเคเชเคออกานปีดากาวิโยเลยอบูจาแม่เลยดอหาตุมาโลจิเมเลชิลิคือเวยาคโลโยเยกา อ่าโยเยเชพาเลโยเวอยาทาก็จากะโมเจเลย เคก็เคงเฮเรายาเตลิกา ยานีดาวิอนีเพปีเลเตลิกาจาเมโตเมซเมคาเมเลเค กาเตกาอบูคาเลกาปีเลอบูจาเมชมาติโยเลสวัสดีครับ。